Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มหาปราชญ์ดาบคลั่งและการแบ่งระดับศักดิ์สิทธิ์ โคม Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มหาปราชญ์ดาบคลั่งและการแบ่งระดับศักดิ์สิทธิ์ เครฟ เล็ก บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มหาปราชญ์ดาบคลั่งและการแบ่งระดับศักดิ์สิทธิ์ เย่เทียนพวกเรากลับด้วยกันเถอะนักบุญหญิงแห่งนิกายเทพจันทราเดินมาหาเขาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มเธอได้รับสมบัติค่อนข้างมากในมิติวิหารแห่งแสง ตกลง เย่เทียนไม่ปฏิเสธและจากไปพร้อมกับนักบุญหญิง เมื่อกลับมาถึงฐานทัพตงไห่ทั้งสองก็แยกย้ายกันไป เมื่อเย่เทียนกลับมาถึงบ้านเขาก็แจ้งให้หวังเยี่ยนทราบทันที ทันทีที่หวังเยี่ยนได้รับข้อมูลจากเย่ทียนเธอก็มาถึงที่พักของเขาอย่างรวดเร็ว เย่เทียนดีจังที่นายกลับมาอย่างปลอดภัย หวังเยี่ยนมองเย่เทียนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เย่เทียนรู้ดีว่าสายตาของหวังเยี่ยนหมายถึงอะไร เขาจึงหยิบโอสถหลอมจิตออกมาหนึ่งเม็ดแล้วแซงกล่าว พี่หวังนี่คือโอสถหลอมจิตศักดิ์สิทธิ์ผมโชคดีที่ได้รับมันมาแต่น่าเสียดายที่ได้รับมาแค่เม็ดเดียว แค่เม็ดเดียวก็เพียงพอแล้ว หวังเยี่ยนรับโอสถหลอมจิตศักดิ์สิทธิ์มาอย่างตื่นเต้น โอสถเช่นนี้มีพลังอย่างมากแต่มันมีผลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อให้กินเข้าไปอีกก็ไม่มีผลอะไรแต่ถึงแม้ ใช้โอสถค่าเช่นนี้ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าฉันจะทะลวงเข้าสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ได้ พี่หวังฝึกฝนมาอย่างยาวนานท่านจะต้องประสบความสำเร็จในการเลื่อนระดับอย่างแน่นอน เย่เทียนกล่าวอวยพร ขอบคุณสำหรับคำอวยพร หวังเยี่ยนยิ้ม จากนั้นเธอก็มองไปที่เย่เทียนด้วยความสงสัย เย่เทียนกลิ่นอายของนายดูเหมือนจะ นายกลายเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่างนั้นหรือ ใช่ผมเจอปัญหาเล็กน้อยในมิติวิหารศักดิ์สิทธิ์จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทะลวงเข้าสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ เย่เทียนกล่าว ฉันขอโทษที่ทำให้นายพลาดโอกาสไป หวังเยี่ยนรู้สึกละอายใจเล็กน้อยในความคิดของเธอ เย่เทียนเสียโอกาสที่จะทำให้พรสวรรค์ของเขากลายเป็นระดับลึกลับที่แท้จริงโดยเปล่า ประโยชน์ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอที่เป็นต้นเหตุ เธอไม่รู้ว่าเย่เทียนได้อะไรมาบ้างแต่โอกาสที่จะยกระดับพรสวรรค์ให้กลายเป็นระดับลึกลับที่แท้จริงนั้นไม่ใช่ว่าสิ่งใดจะชดเชยได้ เย่เทียนไม่ได้อธิบายอะไรเขาไม่สามารถบอกออกไปได้ว่าเขานั้นมีพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับความลึกลับที่แท้จริงแล้วเพราะเขาต้องการให้มันเป็นไพ่ตายของเขาหวังเยี่ยนใช้เวลาไม่นานในที่พักของเย่เทียนและจากไปดูเหมือนว่าเธอจะรีบร้อนที่จะทะลวงเข้าสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์โดยเร็วเย่เทียนเริ่มตรวจสอบการเก็บเกี่ยวในครั้งนี้ อย่างแรกคืออาวุธอาวุธที่ดีที่สุดที่เขาได้รับมาคืออาวุธที่อยู่เหนือระดับเทวะขั้นสูงสุดในอนาคตเขาจะใช้มันเป็นอาวุธหลัก อย่างที่สองคือเทคนิคการบ่มเพาะเดิมทีเขาฝึกเทคนิคการบ่มเพาะปราณมรกตซึ่งเป็นเทคนิคการบ่มเพาะขั้นสูงสุดระดับสี่มันย่อมด้อยกว่าเทคนิคการบ่มเพาะระดับห้าอย่างไม่ต้องสงสัยและในครั้งนี้เขาได้รับเทคนิคการบ่มเพาะระดับสี่มามากกว่าสิบวิชาและยังมีเทคนิคการบ่มเพาะระดับห้าอีกซึ่งมีชื่อว่าเทคนิคการบ่มเพาะกายาทองคำในความเป็นจริงเขาได้รับทักษะลับระดับห้าที่ดีกว่าอีกสองเล่มแต่การฝึกฝนเทคนิคการบ่มเพาะนี้ค่อนข้างแปลกมันต้องใช้ปราณซากศพของศพเพื่อประสานกับพลังปราณปฐมของสวรรค์และปฐพีในการบ่มเพาะเขาจึงไม่กล้าแตะต้องมันแม้ว่าเขาจะสามารถใช้ซากศพของสัตว์อสูรแทนได้แต่หลังจากฝึกฝนแล้วเขาไม่รู้ว่าจะเกิดผลเสียอย่างไรตามมา อย่างไรก็ตามเทคนิคการบ่มเพาะกายาทองคำก็เพียงพอสำหรับเขาในตอนนี้แล้ว อย่างที่สามคือทักษะดาบเจ้าของพระราชวังแห่งนั้นสมควรเป็นอัจฉริยะด้านดาบดังนั้นจึงมีทักษะดาบไม่น้อย นอกจากทักษะดาบระดับทองเล่มนั้นแล้วยังมีทักษะดาบระดับเงินอื่นๆอีกหกทักษะและทักษะดาบระดับทองแดงไม่น้อยกว่าห้าสิบทักษะ อย่างที่สี่โอสถหลายชนิดเย่เทียนพบขวดยามากกว่าร้อยขวด ส่วนใหญ่ช่วยบำรุงร่างกายปรับแต่งเส้นลมปราณและเปิดจุดชีพจร มียาหลายที่ช่วยในการเปิดขอบเขตสมองนอกจากนี้ยังมีตำราอีกหลายเล่มเกี่ยวกับค่ายกลซึ่งเป็นตำราบันทึกค่ายกลระดับสูงสุดและตาราค่ายค่ายกลระดับดาราอีกหนึ่งเล่ม เย่เทียนไม่สามารถเรียนรู้ค่ายกลระดับดาราได้ เนื่องจากเขาไม่มีพรสวรรค์ด้านค่ายกลระดับดารายิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้ฝึกค่ายกลมากนัก ในตอนนี้เขาสนใจแค่เพียงค่ายกลรวบรวมลมปราณระดับสูงสุด ห้องฝึกฝนของเย่เทียนถูกติดตั้งค่ายกลรวบรวมลมปราณระดับสูงเท่านั้น ซึ่งมันไม่สามารถเทียบได้กับการกดรวบรวมลมปราณระดับสูงสุด หากเขาสามารถสร้างค่ายกลรวบรวมลมปราณระดับสูงสุดขึ้นมาได้ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามวัสดุในการสร้างค่ายกลรวบรวมลมปราณระดับสูงสุดนั้นเป็นวัสดุที่มีมูลค่าสูงแต่เขาก็มีมันส่วนหนึ่งซึ่งได้มาจากมิติวิหารแห่งแสง และส่วนที่เหลือเขาอาจจะแลกเปลี่ยนพวกมัน ได้จากสำนักงานของพันธมิตรพเนจร หลังจากคัดแยกสิ่งที่ได้รับมาเสร็จสิ้น เย่เทียนพบว่าสมบัติจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีประโยชน์อันใดสำหรับเขา เขาจึงคิดที่จะขายมันออกไป ดังนั้นเย่เทียนจึงวางแผนที่จะไปยังสำนักงานใหญ่ของพันธมิตรพเนจรเพื่อแลกเปลี่ยนสมบัติเหล่านี้ เมื่อมาถึงสำนักงานใหญ่ของพันธมิตรพเนจรเขาก็เดินเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็วและใช้เวลา ไม่น้อยในการเปลี่ยนสมบัติของเขากับสมบัติชิ้นอื่นที่เขาต้องการ เช่นหินลมปราณ ไม่ว่าจะเป็นห้องฝึกฝนระดับสูงหรือห้องฝึกฝนระดับสูงสุดก็จำเป็นต้องใช้หินปราณจำนวนมาก หากไม่มีหินปราณเพียงพอก็จะไม่สามารถรักษาค่ายกลเอาไว้ได้ นอกจากนี้เย่เทียนก็ต้องการโอสถฟื้นฟูพลังปราณและความแข็งแรงทางร่างกายด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อเขาเปิดพรสวรรค์ด้านเวลาทำการเร่งเวลาในการฝึกฝนทั้งพลังปราณและความแข็งแรงของเขาต้องสูญเสียไปเป็นจำนวนมาก หากมีโอสถฟื้นฟูย่อมาจากต้องดีกว่าผ่านไปเพียงไม่นานเย่เทียนก็ได้รับหินปราณมา แปดหมื่น ก้อนโอสถอื่นๆและเลือดสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์แน่นอนสมบัติล้ำค่าที่สุดเย่เทียนยังไม่ได้เริ่มทำการค้า เขาเตรียมจะแลกเปลี่ยนทักษะดาบเขตแดนดาบสวรรค์กับทักษะดาบโจมตีประเภทเดี่ยวเพราะการใช้เขตแดนดาบสวรรค์ค่อนข้างจำกัด หากเขาปลดปล่อยทักษะนี้ออกไปนอกจากเป้า หมายของเขาแล้วคนอื่นๆจะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่หากเขาไม่ใช้เขตแดนดาบสวรรค์พลังโจมตีของเขาจะลดลงอย่างมาก มันไม่เอื้อต่อการระเบิดของพลังของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องการทักษะดาบระดับทองประเภทโจมตีเดี่ยวอย่างเร่งด่วนผ่านไปไม่นานเขาพบข้อมูลที่เขาต้องการ ขายทักษะดาบระดับทอง ดาบพริบตา ข้อกำหนดในการซื้อขาย แลกเปลี่ยนกับทักษะดาบระดับทองประเภทโจมตีกลุ่มผู้ประกาศ มหาปราชญ์ดาบคลั่ง มันเป็นประกาศที่มหาปราชญ์ดาบคลั่งประกาศออกมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว เย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย มหาปราชญ์ดาบคลั่งไม่ใช่ลดระดับเสียงทั่วไป แต่เขาเป็นยอดฝีมือระดับมหาปราชญ์ในฐานจงไห่มีการแบ่งระดับของระดับศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างเข้มงวดมันไม่ได้ถูกจัดแบ่งตามระดับการบ่มเพาะแต่แบ่งตามพลังการต่อสู้แบ่งออกเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ทั่วไประดับเซียนศักดิ์สิทธิ์ระดับมหาปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์และระดับราชาศักดิ์สิทธิ์ ในหมู่คนเหล่านี้ผู้ฝึกยุทธระดับศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีพรสวรรค์พิเศษหากทะลวงไปจนถึงขีดจำกัดของระดับศักดิ์สิทธิ์ความแข็งแกร่งทางร่างกายของพวกเขาจะเท่ากับสิบมังกรเมื่อใช้พลังปราณพลังการโจมตีของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบมังกรพวกเขาก็จะถูกเรียกว่าระดับศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป และหากมีพลัง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย มังกรจะถูกเรียกว่าเซียนศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน มังกรคือมหาประสิทธิ์และสุดท้ายหากมีพละกำลังมากกว่า หนึ่งพัน มังกรพวกเขาจะกลายเป็นราชาศักดิ์สิทธิ์การบ่มเพาะของระดับศักดิ์สิทธิ์นั้นค่อนข้างยากเป็นอย่างมากมันไม่สามารถพึ่งพาพรสวรรค์ พิเศษเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นเรื่องของความเร็วในการบ่มเพาะ ยกตัวอย่างเช่นราชาระดับสูงขององค์การจัดอันดับราชาหากฝึกฝนจนถึงระดับตัดสิทธิ์ขั้นสูงสุดก็จะสามารถกลายเป็นยอดฝีมือระดับราชาศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างง่ายดายหรือแม้แต่สามารถสังหารราชาศักดิ์สิทธิ์ได้ในพริบตา แต่การเปิดขอบเขตสมองนั้นยากเกินไปอัจฉริยะการต่อสู้ในการจัดอันดับราชาส่วนใหญ่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับดาราเท่านั้นหากต้องการเปิดขอบเขตสมองให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ว่า อาจใช้เวลาหลายร้อยปีหรืออาจจะถึง หนึ่งพัน ปีเลยก็ได้ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนจนถึงตอนนี้มนุษย์โลกสมัยใหม่ได้ฝึกฝนมามากกว่าหนึ่งร้อยปีส่วนมนุษย์โบราณพวกเขาไม่มีเทคนิคการบ่มเพาะที่แข็งแกร่ง พวกเขาจึงไม่ได้โดดเด่นไปกว่ามนุษย์สมัยใหม่ ดังนั้นจึงมีอัจฉริยะมากมายที่สามารถก้าวเข้าสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ได้แต่พวกเขาก็ติดอยู่ในขั้นตอนการเปิดขอบเขตสมองดังนั้นผู้ที่สามารถก้าวเข้าสู่ระดับมหาปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ได้จึงถือได้ว่าเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งส่วนระดับราชาศักดิ์สิทธิ์มีเพียงไม่กี่คน ตามการจัดอันดับของระดับศักดิ์สิทธิ์ยอดฝีมือระดับราชาศักดิ์สิทธิ์มีเพียงสิบหกคนเท่านั้นสำหรับการก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดินั้นทุกคนต้องพึ่งพาเพียงโชคลาภวาสนาพวกเขาต้อง พึ่งพาโชควาสนาของตัวเองเพื่อที่จะพบเจอกับโบราณสถานเก่าแก่เพราะแม้แต่ผู้ที่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับจันทราก็ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลในการก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดิ ส่วนมหาปราชญ์ดาบคลั่งอยู่ในอันดับที่สามสิบเจ็ดขององค์การจัดอันดับระดับศักดิ์สิทธิ์เขานั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากไม่ด้อยกว่าเย่เทียนในตอนนี้ เย่เทียนรับข้อมูลการซื้อขายและติดต่อมหาปราชญ์ดาบคลั่งทันที และเพียงไม่นานมหาปราชญ์ดาบคลั่งก็มาถึงคอมเมนต์